สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง หาแนวกินอีกแล้ว นี่ สิตำลูกชิ้นพี่น้อง ตำลูกชิ้นใส่หมากถั่วเนาะ
นี่พี่น้อง
ซี้นเฮานึ่งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตำ
ตำลูกชิ้นพี่น้องเนาะ กินเที่ยง สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ หากะได้ออกมาจับกล้องเป็นมือกล้องให้สาวหลอยพี่น้องเนาะ เฮิงแล้ว <laughs> เนาะ เพื่อสิได้แบบอยู่กันพร้อมหน้านี่ยากเนาะ
สาวบุญบางทีกะ สาวบุญเป็น
ส่วนหลายกะสาวหลอยเพิ่นจับกล้องเอง ส่วนหลายถ่ายกะบ่ค่อยว่างพร้อมกัน
เฮ็ดสีเผ็ดๆ เลย
บ่เผ็ดแฮงปานใดเด้อเฮ้ย ข้อยกินเผ็ดบ่ได้
หมากเล่นน้อยนะเลยพี่น้อง แต่ว่ามันงามก็เลยหมากใหญ่ ปกติส่ำนิ้วก้อย นิ้วก้อยส่ำอันนี้
ว่าอยู่มันคือใหญ่แท้
แม่ลาวไว้เฮ็ดแนวน่ะ ไว้เบิดคู่พันธุ์เลยพี่น้อง ใส่มะนาวลงไป ใส่น้ำปลา ยำกะแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิใส่ถั่วลง มาชิมเลย
สีสันงามเนาะ
ต้องตำเต็มแก้วเนาะ เต็มแก้ว
ใส่เส้นแก้วให้แซ่บ มาชิม
เป็นจั่งใด บ่พอยัง
พอดี
พอดีบ่
มาใส่ลูกชิ้นมันก็บ่เค็มดอก มีเส้นนำเด้
ลูกชิ้น อันเส้น
อืม
เหลือในถุง
นี่ อืม
เฮาสิซั่วเอาพี่น้องลูกชิ้นมันสิเปื่อยเพราะทางกันหนึ่งร้อนๆเลยเด้
อันนี้ กี้เห็นกินตำกับคุมื้อพู้นพี่น้องช่วงอันเปิดร้านตำ
เนาะ
ต้องตัดน้ำหน้า
เปิดร้านตำมากินเกือบ ตำนั่นตำนี่อะนะพี่น้องเนาะคิดฮอด
ซั่วลูกชิ้นนะ
ร้านตำเรา น้ำลายแตกเลย บ่าวออยเป็นคนมักกินตำนะพี่น้องกินคุมื้อก็ได้ ว่าตำบักหุ่งตำนั่นตำนี่
จักสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อ หาแต่แนวกิน เอาให้บ่าวออยซิม เป็นจั่งใด
พอดี
พอดีบ่
พอดี
น้ำบ่หลายเนาะ
ที่ได้จะนำอะไร มันยังเทเลยแซ่บแล้ว ฮันเด เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เบิ่งดู
ตาแซ่บอยู่บ่นี่ ตำลูกชิ้นพี่น้องฮอทดอกเนาะ มามาพี่น้อง
ลงมือเลย
ลูกชิ้นมันแซ่บก็สอง
เด้อพี่น้อง แม่นบ่
มาเด้อพี่น้อง
เอานี่
ตำลูกชิ้นยั่วๆ
ตำลายโพดประจัก ตำลายคนบ่หลาย
ลงมือเลยยาย
ไปลงมือยังล่างอันไอติมอยู่พี่น้อง แม่กินข้าววังซวยนี่กินข้าวบ่พร้อมกันเนาะ
กินข้าวสวยแล้วบ่อยากหรอก
กินตับ ปากเฮียตัวแรงอยู่
ที่บ้าน
บ๊ายบาย
อันนี้มกป่า
เป็นบ้าง
นี่ของสลอยนะ
อันนี้นะว่าเรื่องตั้นมันสดเลยนะ มือก็ได้
ตั้งตึกแฮตึกแฮนสู่เขาบ่ได้
ไง คนตึกแฮได้ปลาขอใหญ่สำคัญนี่โหมเบิดปีประมาณ10 ปีไปแล้วนี่ชาวโม โม3-4มื้อมา
ได้ตัวหน่อยก็เฮาแฮะ
ปลาขอจับบอลมันขึ้นมาในโคกมันตึกไปได้
แซ่บสุ เป็นอะไร
ก็ไป ตามแบบบุญ
แซ่บอยู่
น่ากินนะ
เคยกินปิ้งตับกับหนึ่งมัน
กินไม่ยายตำ
เผ็ดได้แล้ว
โอ้ยใหญ่เป็นบ่าวแล้วกินได้
มันบ่ได้เผ็ดค่ะ
นี่มอนบนชัยเรากินเผ็ดเราจึงใหญ่ไว้เห็นบ่เราสัตว์ดงด้วย
มื้อนี้บ่าวมีบ่อยู่พี่น้อง ไปบุญอัน
ครับนะ
ธาตุพนม คนหลายเนาะเห็นเขาเจ้าลงมื้อวาน แต่ว่าบุญบ้านโพนกับมื้อนี้มื้อที่สองคือกัน กับวัดอิหยังท่าปักแซงบ่
มี3 บาทพร้อมกัน
วัดปักแซง
กลางคืนน่ะหนาวแห้งพี่น้อง พอดีใส่บุญบัตรโพนบัตร บุญธาตุพนม
มานั่งกินใจห่มทาตัน ใบมันหล่นไปแล้ว
คนบุญไข่ห้างกับคนยกคำ
ถ้าอีหยังพ้นตกค่ำบ่
เคยไปคนยกคำ
เฮาไปปีแล้ว
ไม่เป็นไร
จะซีมไหม
เดือนยังเขาผัด เดือนไป เดือนหน้าบ่
เขาเอาแล้วเด้อ
แล้วแล้ว
ได้เดือนยัง
ไปเดือน12
ไปอีกห้องเดือนที่สอง
ได้ช่องสิ
ไปเรียนบุญแล้วค่อยปังไป
ยังบ่ทันได้ฮอดจ้ะ
มื้อใด
เฮ้ยที่ชอบแบบ
แม่นบ่ จะสิไปกินข้าวปุ้นบ่
เอ้ายังมาหมดเลยครับ
บ่หยังวะ หึ
ยังไง
กินแล้ว
เอาบ่สิป้อน
อยากแนมแหละแบบ เราเคยกินตับเนาะ
กินบ่ได้
ก็มากินตับกับแบบข้าวปุ้นแกงหน่อไม้อะ
คิดฮอดร้านตำเนาะ ยามร้านตำน่ะ
ก่อนตำมากินมิวคูเมอร์ใช่ป่ะ
อือ คิดฮอด
ตำแบบเขาจะกินเบิดอ่ะ
คิดฮอดตำหมี่พี่น้อง บ่ได้คิดฮอดหยังดอก
เริ่มเด้อ
คิดฮอดตำหมี่
เอามาจ้ะ
นั่งโทรศัพท์นี่นะมันแตก
อ่ะ กูไป
เกิดมื้อนี้วันหยัง
ไปเอาเงียน ไปแล้ว
บ่วง
มันน้องเมยปั่นก็แล้วมันก็แล้ว
ไม่ ของเพลงอย่างนี้ ออกพักผ่อน นี่คือสอนตีบานเจอกระโดดตีหมากบาน ส่งเขาเรียนขาดปวดโลด
เว้นละ
มีแต่ลูกชิ้นล้วนๆเลย
อ้าว มันบ่ถึง ตำลูกชิ้นล้วนๆเนาะ กินเล่น ผู้ใดบ่อยากข้าวกะ ขอกินข้าวสวย
ไปใช้
ไปบ้านเลย
จักกะเท
กินข้าวจักอิ่มบ่อิ่ม
ครับ
เอาคำๆ
เขายังไปเหรอ เที่ยงบ้าหรือเปล่า มันก็เที่ยงครึ่งทำ ภาษาคือ
นักฟุตบอลโลก
นั่นแล้วแม่ปงนะหันนั่น
ถ้าเราไปเข้าโรงเรียนตอนยังน้อย อายุทำน้องทำเนี่ย เที่ยงก็ไปแล้ว พอเลิก 11 โมงเด้ 12 โมงแล้วตาตีไปเลย คันปึ้มก็เอาไปจนเบิดมีไปแหละ แบกไปจนบ่ายเสียดิ
แบกไปยังหลายแท้
เอ้า บางมื้อก็แบบ มันเฮียนแบบบ่ได้ตามมันตาตารางอะเด้พี่น้อง
มันบ่มีตาตาราง
มันบ่มีตาตาราง
ก็เฮียน
มื้อเพิ่นอยากเฮียนจังซี่ก็เฮียน เฮาก็เลยถือไปเบิด ปึ้มคณิตศาสตร์ภาษาลาวเพิ่นหนักเนาะยาย หัวใหญ่ๆ
ของข้ามันหกหัว ปึ้มหัวใหญ่
ก็แบกไปจนเบิด
เฮ้ย เนี่ยมันบ่มีหลายหัวมันจะตกอมโต เฮ้ย ให้อ่าน ผมมีหลาย
ปึ้มก็บ่พอกันเด้ สมัยนี้
เปลี่ยนกัน
เสาหัวละ 1,000 กีบ
เปลี่ยนมื้อกัน เปลี่ยนมื้อกันมื้อเขียน
กินรอบสองนะยังบ่ได้ช่วย
แวะไว้ช่วยมื้อแลง
ไว้ช่วยมื้อแลงบ่อาบน้ำ
มื้อนี้อยู่ซ่ำนี้พี่น้อง แล้วบ่าวจะขี่รถไปทางใดล่ะ
ต้มเป็ดทางจานอุ่น นี่บ่ กินต้มเป็ดทางจานอุ่น เป็นเพื่อนของทำ
เจ้าทุบอันนี้ทุบ
เอาพวกกาแฟยังไปแหละ ชุ่มกันฮะ ง่วงจังเลย แบบสุก
คำแรกบ่เป็นหยัง คำสองคำสามเผ็ด กินให้เบิดเบิดแม่นบ่
เห็นอยู่ท้องตีนนะฮะ เห็นบ่ท้องตีนนะ พาไปเตะบาน คันไปเตะบานแล้วพาแท้
ๆ แนวมักเธอเนาะ เธอมักเตะบานไง เก่าเฮากับเขาว่าเตะบานเตะต่อเนาะ ไป ว่าเรื่องเข้าโรงเรียนน่ะพี่น้อง ทางบ้านพี่เนาะ คนบ่ค่อยหลาย แม่นคนหลายแฮ่งสิม่วน เด็กน้อยเขาอยู่
ยังลมอยู่ ว่าสิบ่ลมยังลม มีแต่หมอกตกเลย
ลูกใหญ่ก็จักสิพาไปเข้าโรงเรียนอยู่ไสเนาะ ยังคิดอยู่เลย ลูกยังบ่ทันใหญ่ ยังคิดไปแล้วโรงเรียน โรงเรียนบ้านเฮาน่ะ ก็ที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง เด็กน้อยน่ะเฒ่าแล้วยังอ่านบ่ได้อีกหนังสือน่ะ
เขาเรียนเอกชน ก็ยากส่งยากไปเอา
ก็ยากส่งยากไปเอามันไกล ยังคิดอยู่ได้คิดว่าไปเข้ากัน
ไม่ได้ไปเซินเขาเขาจะสอนนะ
ครูก็บ่ค่อย ว่าเรื่องเด็กน้อยนะเด็กน้อยเขาก็บ่ค่อยเอาใจใส่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเรื่องเรียนเขาก็บ่ค่อยสนใจแล้วเขาว่าครูแฮ่งบ่สนใจแฮ่งก็แล้วเด้ เด็กน้อยเขาบ่สนใจอยู่แล้วมันต้องใช้ข้อบังคับนะ อย่างบ่ได้ก็อ่านออกเขียนเป็นก็พอละ คือรุ่นบ่าวออยแต่กี้ยังอ่านออกตั้งแต่ป.2 ป.3 พู้นแหละพี่น้องอ่านออกเบิด เรียง ป.3 นี่ก็อ่านออกเบิดแล้ว ซุมื้อนี้เพิ่นฮอดม.ฮอดหยังม.2 ม.3 นี่ยังอ่านบ่ออกยังอ่านบ่ได้
เขามือเล็กหน่อยเขาบอกเขาใจเฮียน บ่ได้
เผ็ดเนาะ
น่าจะรวยไปก่อนนะ
เริ่มแล้วได้บัดนี้ควันออกหู หูมิ่ง แม่ทบุญนี่บ่เผ็ดอีกบ่มีอาการอีก <laughs>
โอ้ยบุญจับมากินกับเขา
บ่มีอาการเผ็ดเลย
จับยี่ปีละคำ น้ำเมาเขาอย่างเดียว
นายยาย เผ็ดบ่ กินแต่ข้าวอย่างเดียว
ข้างล่าง ข้างล่าง โอ้ กินบัวดอกต่ำ ของสามหยอด ตามเต็มถาด
ตำเต็มถาดไปสองคนบ่ ว่าเรื่องกินต้องเอิ้นคู่แฝดเนาะ เขากินเผ็ด ผู้
กินเก่ง
เขากินเผ็ดเขากินเก่ง ผู้เขาอยู่เทียงชาววัน
คนดิ
คือคนดินรับจ้างซอยชาววัน
ใส่เอาลงไป ใส่เป็นบ่ ใส่ได้บ่
คือสิทางไปที่
มัดเป็นอยู่ มัดเป็น ใส่เป็น มัดบ่เป็น เอาลงมาพี้ สิมัดให้ ใส่แล้วล่ะ
เ
ออ มัดเป็นบ่
บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
เผ็ดล่ะ
สบายดีเด้อ